ชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลม ขอ ขออะไร <laughs> ขออะไร โอเค อันนี้เป็นดวงรายสัปดาห์ของชาวธาตุลมนะคะ ชาว ชาวธาตุลมตุลเมถุน กุมนะคะ ชาวธาตุลมนะ ขอพลังงานของคุณทั้งสัปดาห์หน่อยค่ะ วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาถึง สามสิบเอ็ด ธันวา สองห้าหกหก พลังงานทั้งสัปดาห์ของคุณจะเป็น อู้ Ten of Wands นะคะ ประสบความสำเร็จนะ ปิดจ็อบ ปิดยอดนะคะ ปลายปี ปีนี้แบบด้วยความสำเร็จท่วมท้นเลยนะคะ ผลงานแบบดีมากๆนะคะ ได้รับการเชิดชูนะคะ เจ้านงเจ้านายเพื่อนร่วมงานนะคะ เชิดชูเกียรตินะ คุณอาจจะได้รับโบนัสก้อนโตหรืออะไรยังไงเกี่ยวกับเรื่องงาน เรื่องงานประสบความสำเร็จ คุณปิดจ็อบได้แบบสวยหรูมากๆเลยนะคะ สัปดาห์หน้าจะเป็นความแฮปปี้ ความแบบมีความสุขที่ทำงานสำเร็จซะมากกว่านะ งานเสร็จสำเร็จดังใจอะไรประมาณนั้นนะ อ่ะ ขอพลังงานวันที่ ยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ให้คุณชาวธาตุลมนะคะ ตุลมิถุนกุมนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกหก เหตุการณ์สำคัญสำคัญอะไรจะเกิดขึ้น High Priestess ขอคำแนะนำหรือการช่วยเหลือ อะไร Nine of Cups นะคะ ในวันที่ ยี่สิบห้า วันคริสต์มาสนะ พลังงานของคุณนะคะ นี่ อาจจะมีนะ เหตุการณ์อะไรบางอย่างนะ ที่ทำให้คุณน่ะจะต้องใช้ เอ่อ Sixth Sense นะคะ High Priestess Sixth Sense ในการจัดการนะคะ เนี่ย เกี่ยวกับโภคทรัพย์นะคะ คำแนะนำของคุณก็คือเกี่ยวกับโภคทรัพย์ เพราะว่าเก้าถ้วยเป็นความร่ำรวยแบบสินทรัพย์ โภคทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ บ้านเช่านะคะ ซื้อบ้านให้เช่า ซื้อมาขายไป หรืออาจจะเป็นทองคำนะคะ หรืออาจจะเป็นบ้านที่ดินอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นโภคทรัพย์อะ เนี่ย ก็ถ้ามันมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจเกี่ยวกับการลงทุนอะไรยังไง ก็ขอให้คุณใช้ เอ่อ สัญชาตญาณของคุณ ประสบการณ์ของคุณนะ ว่าจะตัดสินใจอะไรยังไงเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะคะ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ การลงทุนหรือการซ่อมแซม หรือการทำให้มันดีขึ้นหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับโภคทรัพย์บ้านที่ดิน หรือทองคำ หรือพอร์ตการลงทุนของคุณอะไรประมาณนั้นนะคะ อืม ในวันที่ ยี่สิบหก หรืออาจจะมีคนเอาโภคทรัพย์มาให้คุณก็ได้ในวันสงกรานต์ เอ้ย วัน ในวันคริสต์มาสนะ คนรักของคุณอาจจะซื้อทองให้คุณหรือยังไง อาจจะซื้อบ้านซื้อรถให้คุณ ซื้อที่ดินโอนโฉนดให้คุณหรืออะไรยังไงนะ เป็นของขวัญคริสต์มาสหรือเปล่า แบบมีคู่มหาเศรษฐีอะไรประมาณนี้ ก็เป็นได้ <laughs> คือคุณจะประสบความสำเร็จไง เพราะทั้งสัปดาห์คุณเป็นสิบ สิบไม้เท้าอ่ะ จะประสบความสำเร็จนะคะ นะ จะได้รับชัยชนะ ขอพลังงานวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าหกหก ให้ชาวธาตุลมนะคะ ตุลมิถุนกุม อะไร The Fool นะคะ มีอิสระเสรีนะคะ มีความสุขนะคะ นี่ The Temperance นะคะ ไพ่แนะนำ ไพ่ความช่วยเหลือและการแนะนำ คือนะคะ ในวันที่ ยี่สิบหก นะ คุณจะรู้สึกว่ามันเป็นอิสระแล้วอะ เพราะว่าฟัน พอวันที่ ยี่สิบห้า เป็นวันคริสต์มาสนะ คุณอาจจะหยุด แล้วคุณก็ได้รับข่าวดีในเรื่องโภคทรัพย์อะไรของคุณ พอวันที่ ยี่สิบหก คุณรู้สึกแบบว่าร่าเริงแจ่มใส รู้สึกว่างานปิดจ็อบ งานสำเร็จ หรือเตรียมตัวไปท่องเที่ยว เตรียมตัวไปเคาน์ดาวน์หรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยพลังงานของคุณก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบเป็นอะไรเป็นไพ่ร้ายเป็นไพ่ดีซะมากกว่า The Temperance ก็คือให้คุณนะ รักษาพลังงานนะคะ ดีๆนะคะ ขับรถขับราอะไรก็ เอ่อ ขับแบบด้วยความพอเหมาะพอดีตามกฎหมายไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไป การดื่มเหล้าทานสุรานะ The Fool มันเป็นไพ่ที่เป็นเขาเรียกว่าถ้าเป็นเทพเจ้าของกรีกโรมันก็จะเป็นแบบเทพเจ้าแห่งไวน์ <laughs> นะคะ ไปเที่ยวไปท่องเที่ยวอะไรยังไงในวันที่ ยี่สิบหก จะดื่มจะกินอะไรยังไงก็ขอให้ balance ให้ดีนะคะ เนี่ยจะต้องขับรถขับราถ้าจะต้องดื่มต้องเที่ยวก็ขึ้นแท็กซี่นะคะ เนี่ยเห็นไหมให้ดีอย่าให้ถึงกับต้องเมามากมายจนจำเหตุการณ์อะไรไม่ได้เดี๋ยวของรักจะหายนะคะ เนาะเงินกระเป๋าเงินหรือทรัพย์สินมีค่าจะหายรักษาพลังงานดีๆเอาแต่พอดีพอดีมีสตินะคะอ่ะพลังงานวันที่ ยี่สิบเจ็ด ว่าพลังงานวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ให้กับชาวธาตุลมนะ ยี่สิบเจ็ด ให้กับชาวธาตุลมนะคะ ตุลมิถุนกุม ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกหก เหตุการณ์สำคัญสำคัญของคุณ สาม ไม้เท้านะคะ จะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่จะต้อง เอ่อ เนี่ยนะคะ รอฟังข่าวนะ เหตุการณ์อะไรในวันที่ สิบเจ็ด โอ้ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ คำแนะนำนะคะ ความช่วยเหลือนะคะเนี่ย นะ นี่เลย ยังไงมันก็พลังงานของคุณมันเป็นสิบไม้เท้าอะยังไงคุณก็ประสบความสำเร็จทุกเรื่องที่คุณตั้งใจไว้อยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นเนี่ยข่าวนี้มันจะเป็นข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณสี่ถ้วยที่คุณรอเนี่ย คุณอาจจะรอ confirm จากคู่ครองคนรักที่จะไปเขาน์ดาวน์กันที่ไหนอะไรยังไงนะนี่นะคะ สิ้นปีนี้นะคะ อาจจะรอคอย เอ่อ เขาโทรหาหรือ message หรืออะไรยังไงนะ ประมาณนี้นะคะ ซึ่ง เนี่ยสามไม้เท้านะคะ คุณจะได้รับ รับข่าวนั้นนะคะ แต่ก็แค่ต้องรอหน่อย ข่าวจากคนไกลนะ นี่นะคะ นั่งรอ รอไปก่อนนะ รอด้วยทัศนคติบวกๆ พลังงานบวกๆ แล้วจะได้ข่าวดีแน่นอน ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เหรอ ยี่สิบแปด ใช่ไหม ต้องยี่สิบแปดแล้วเนาะ ยี่สิบแปดแล้วใช่ปะคะ จำไม่ได้พี่เพื่อนๆ ยี่สิบแปดเนาะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด อ่ะ ยี่สิบแปด ขอพลังงานนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกหก ให้กับชาวธาตุลมนะคะ ตุลมิถุนกุมนะ เหตุการณ์สำคัญสำคัญอะไรจะเกิดขึ้น โอ้ เดวิลนะคะ ความลุ่มหลง ความลุ่มหลง โอ้ เดท อ่ะ คำแนะนำ เออ นะคะ วันที่ วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบแปด วันที่ ยี่สิบแปด จะมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างนะ เหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นอะไรที่แบบว่า มอมเมา มัวเมา เหตุการณ์แบบที่เป็นอะไรเกี่ยวกับ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์หรือคนมันจะเป็นอะไรที่เทาๆอ่ะ เออ ประมาณนี้นะคะ คุณอาจจะไปเที่ยว ไปเที่ยว ไปเที่ยวสถานที่บันเทิง กลางค่ำกลางคืน หรือคุณอาจจะไป เข้าบอล เข้าผับ หรืออะไรที่มันเทาๆอ่ะ นะคะ หรืออาจจะมีคนมาชวนคุณทำธุรกิจอะไรก็ตามที่มันเทาๆ อย่างเช่นแชร์ หรืออะไรยังไงนะคะ ก็หรือบางท่านบางรายที่เล่นแชร์ไว้ก็ได้นะ เล่นแชร์ไว้ อาจจะถึงเขาเรียกว่าอะไรดี ถึงเวลาที่จะต้องเปียนะคะ The Death นะคะเนี่ย ก็คือตัดจบแล้วเริ่มต้นใหม่ อาจจะแบบแชร์ครบกำหนดนะ สิ้นปีพอดี เนี่ย ก็ปิดแชร์ เปีย เปีย แล้วก็ ตัดจบ แล้วก็เริ่มต้นใหม่อะไรอย่างงี้ก็ได้ หรืออาจจะเป็น คุณอาจจะมีนิสัยอะไรบางอย่างที่มันมัวเมาลุ่มหลงหรืออาจจะเป็นแบบเป็นนิสัยที่แบบอยากทำอะไรแล้วไม่ได้ทำเลยเก็บไว้ดินพอกหางหมูหรืออะไรหรือนิสัยใจร้อนขี้กังวลหรืออะไรต่างๆขี้กลัวอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเป็นเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่จะเข้ามาทำให้คุณน่ะตัดจบนะคำแนะนำก็คือให้ตัดจบให้เลิกนะตัวตนเก่าๆที่มันไม่ดีแล้วเปลี่ยนเป็นคนใหม่เกิดใหม่ในร่างเดิมอะไรประมาณนั้นนี่คือคำแนะนำของคุณอะไรที่มันเทาๆที่เคยทำนะคะมาตลอดในชีวิตนะคะในปีที่ผ่านมาให้ตัดจบซะตรงสิ้นปีนี้แล้วปีใหม่ให้เปลี่ยนเป็นคนใหม่นะคะนะที่สดใสขึ้นนะคะร่าเริงขึ้นอะไรประมาณนั้นนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้ตัดจบเปลี่ยนตัวเองใหม่นะคะอ่ะวันที่เท่าไหร่ ยี่สิบเก้า ขอพลังงานเหตุการณ์สำคัญสำคัญวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ธันวาคม สองห้าหกหก ให้กับชาวธาตุลมนะคะ ตุลมิถุนกุม Queen of Cup นะคะ เป็นที่รักนะคะ เป็นที่รักนะคะ เป็นที่รัก ไพ่คำแนะนำ โอ้ my god King อุ้ยไพ่คู่มา Queen of Cup นะคะ ไพ่คู่ก็มา นี่เลย ไพ่คู่มาค่ะ วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบเก้า วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกหก นะคะ ชาวธาตุลมนะ ตุลมิถุนกุมนะ นี่เลยความรักคุณจะสุขสมหวังหอมหวานมากเลย คนที่เป็นคนโสดจะเจอคู่ คู่ของคุณนะ King of Cup กับ Queen of Cup ได้เวลาฟ้าเปิดให้โคจรมาพบกัน คนที่คุณพบในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกหก นั้นคือคู่แท้ของคุณเลยนะคะ ให้และรักเท่าๆกัน ไม่ได้แบบรักข้างเดียวด้วยนะ เขาก็ปิ๊งคุณ คุณก็ปิ๊งเขาแบบว่านะ เข้ากันเคมีเข้ากันมากนะคะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะ คู่ของคุณก็จะหอมหวานชัดเจนนะคะ มอบความรักให้กับคุณนะ นี่โรแมนติกมากขึ้น อะไรมากขึ้น คุยกันรู้เรื่องนะคะ เนี่ย พากันไปดินเนอร์ พากันไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ก็เป็นไปได้นะ วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ กาดอกจันไว้เลยสำหรับชาวธาตุลมนะ เป็นวันดีๆอีกหนึ่งวันนะคะ ดีมากเลย อ่ะ พลังงานนะคะ พลังงานวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกหก ของชาวธาตุลมนะคะ จะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญอะไรเกิดขึ้นคะ เก้าถ้วยนะคะ วันที่ สามสิบ โอ้ หกถ้วยนะคะ นี่เลย เก้าถ้วย หกถ้วย คุณจะได้รับความรักนะ คุณจะได้รับความรักอย่างมากมายมหาศาลเลยนะคะเนี่ย เก้าถ้วยนะ อีกถ้วยหนึ่งก็ครบสิบถ้วยแล้วนะคะ คือเป็นความรักที่แบบเติมเต็มให้กันและกันแบบสมหวังสมบูรณ์พูนสุขอย่างมากเลยนะ เป็นคู่แท้คู่บารมีกันเลย เป็นคู่จากอดีตชาติก็ได้ หกถ้วยนะคะ คนคนนั้นน่ะที่จะเข้ามาให้ความรักคุณน่ะ ให้ความรักคุณทั้งตัวและหัวใจเลยนะ อาจจะเป็นเพื่อนเก่า เป็นพลังงานเพื่อนเก่า บางท่านบางรายนะ เป็นพลังงานเพื่อนเก่าแฟนเก่า หรือเป็นคู่แท้จากอดีตชาติ ถ้าคุณไม่เคยรู้จัก แต่คุณรู้สึกว่าคุ้นเคยเหมือนเคยเจอกันมาก่อนอะไรประมาณนี้นะ หกถ้วยนะคะ เขาจะกลับมาขอโอกาส ขอความรัก ขอเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างนี้ก็ได้ ถ้าเป็นบางท่านบางรายที่เป็นคนโสด หรือเพิ่งจะตัดจบเลิกคบกับแฟนเก่าไปอะไรยังไงอะไรประมาณนี้นะ นี่จะมีคนเก่ากลับมาขอโอกาส มามอบความรักให้กับคุณ เก้าถ้วยนะ ชาวธาตุลม อ่ะ ขอพลังงานนะคะ พลังงาน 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 วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ ให้กับชาวธาตุลมนะคะ ตุลมิถุนกุมนะคะ ชาวธาตุลม วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกหก เหตุการณ์สำคัญสำคัญ แปดถ้วยนะคะ นี่ คำแนะนำหรือความช่วยเหลือ เจ็ดถ้วยนะคะ โอเค คือในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ เนี่ย นี่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ถ้าเป็นคนโสด มีคนคุยเยอะนะคะ คนคุยเยอะแยะมากมายนะคะ คุณอาจจะต้องเลือกให้ดีนะ คำแนะนำเป็นเจ็ดถ้วย อาจจะต้องเลือกให้ดีว่าจะไปเคาน์ดาวน์กับใครนะ เนี่ย ถ้าคุณเป็นคนโสดแล้วมีคนคุยเยอะ จะต้องเลือกจะไปเคาน์ดาวน์กับใครดีอะไรยังไงนะ นี่เลยนะคะ นี่นะ นี่ มีทั้งคนดีและคนไม่ดี <laughs> มีทั้งคนที่รักจริงและคนที่หวังแค่ตัวของคุณนะ หรืออาจจะหวังแค่ผลประโยชน์ของคุณนะ เลือกให้ดีนะคะ เนี่ยมันจะมีคนไม่ดีเข้ามา คุณจะต้องเลือกดีๆ หันหลังให้กับคนไม่ดีแล้วเลือกคนดีๆนะคะ ไปเคาน์ดาวน์กับคนดีๆ เลือกให้ดีนะคะ อยู่ที่ตัวคุณใช้สัญชาต สัญชาตญาณนะคะ ในตัวคุณในการเลือกให้ดีนะ คุณจะพบกับ เขาดาวที่ happy ending แล้วมีความสุขมากๆเลยนะ เพราะในบรรดาเจ็ดถ้วยนี้มีทั้งนะคะคู่แท้ของคุณ มีทั้งคู่แท้ soulmate นะ จากอดีตชาติด้วยก็มีคู่กรรมก็มีนะ เลือกดีๆนะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยเยอะแยะมากมายนะคะ นะ สำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะ คุณจะต้องก้าวออกมาจากความสัมพันธ์ toxic นั้นนะ มีคนดีๆรอคุณอยู่อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ในอนาคต ฉะนั้นคุณจะต้องกลับมารักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ แล้วคู่แท้ของคุณจะปรากฏตัวนะ คุณจะไม่ต้องเหงาต้องเศร้าและเขาดาวคนเดียวอีกต่อไปนะคะ ถ้าคุณชัดเจนและกลับมารักในตัวเอง ไม่จะไม่จำเป็นที่จะต้องรอคนที่ไม่เห็นคุณค่าคุณนะ ที่จะปล่อยให้คุณต้องเขาดาวอย่างเดียวดาย คุณไม่จำเป็นต้องอยู่คนเดียวนะคะ มีคนดีๆรออยู่นะ โอเค